สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ชมรมแท็กซี่
ไป ไป ไป
เสร็จยัง มื้อนี้มาพ้อพบกับแท็กซี่สายเลาะ มานั่งสวนเสเฮฮา กลุ้มใจหาเงินบ่ได้ เบิ่ง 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 เบิ่งอาการแต่ละคนนะ ปิดจมูกแล้ว ปิดบังตัวเองแล้ว
ไม่มี ไม่ได้วิ่งมาสักเที่ยว
ชมบรรยากาศครับ ป๊าป๋าเพิ่นคุยกันเรื่องสวนเสเฮฮา ป๋าล้อมเพิ่นย้านเห็นหน้าเพิ่น ป๋าล้อมปิดจมูก <laughs> เบิ่งป๋าล้อมอะ
จะได้เข้ามาซุ่มใต้สะพานอีก
แม่น นี่แหละครับ สายเลาะ เลาะไปเรื่อย ไปหน้ามาหลัง มีแต่คนรูปหล่อๆ เด้ครับ แท็กซี่บ่ธรรมดาเด้อ
รอตายว่า
รอตายว่าเลย
มาถ่าเติมก๊าซครับพี่น้อง ก๊าซเพิ่นซ่อมตู้
เนื้อมันเนื้อจะมาเลย บ้าแล้ว เรื่องของไม่มาบอก เจอชิด
พู้นน่ะ เขาเจ้าถ่า ครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆ ดอก เวลาเที่ยงบ่ายโมงแก่ๆ แน่ครับ แค่นี้เด้อ มักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผู้ข้าแหน่เด้อ สายเลาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ